เอาละครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้วรอบดึกนะครับ วันนี้ช่างบอยเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นแอร์ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแอร์เขาบอกว่าเท่าไหร่ ห้าพัน BTU นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นอาการบอร์ดเสียนะครับ เดี๋ยวนี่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 ช่างบอยเอาบอร์ดวางไว้นี่ เดี๋ยวบอร์ดก่อน นี่ครับ อึ๊บ นี่ นี่บอร์ดเก่านะครับ ที่ที่ช่างบอยทำคลิปไปนะครับ ที่ว่าทำคลิปไปชุดก่อนนะครับ อันเนี้ยบอร์ดตัวเนี้ยใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับตัวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มันช็อต มันช็อต ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ นี่ ไอ ซี ตัวนี้มันช็อตนะครับ เขาเขาไปซ่อมมาแล้วนี่ครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันหายไป มันมี ไอ ซี ตรงนี้ตัวหนึ่งมันหายไปนะครับ เหมือนที่ช่างบอยทำไปในคลิปก่อน ก็ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็แปลงบอร์ดไปนะครับ แปลงบอร์ดไปนี่ครับ เป็นรุ่นนี้ให้ดูเลย เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่เป็นรุ่นนี้เลย ซื้อมาจากใน Lazada <coughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จบ ก็ทำตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับ กว่าจะไล่สายเสร็จไล่เสร็จก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆก็เสร็จแล้วนี่ครับ เรียบร้อยเนี่ยช่างบอยจะให้ดูนะครับนี่ นี่ตัวนี้เป็นบอร์ดที่ซื้อมานะครับ แต่ว่า ปัจจัยหลักสำคัญเลยไอ้บอร์ด เอ ซี ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ มาคุมคอมตัวนี้ แต่ว่าไอ้นี่ครับ มอเตอร์มอเตอร์นะครับมอเตอร์คอยร้อนคอยเย็นนะครับสองตัว มันเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี มันเลยใช้กับบอร์ดนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยตัดออก แต่ว่าก็เลยช่างบอย มีโมดูลอยู่ตัวสองตัวนะครับ ต้องใช้โมดูลมาแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับรอบเพื่อที่จะเอามา ปั่นมอเตอร์นี่ครับมอเตอร์พัดลมคอยร้อนคอยเย็นนะครับ เอามาปั่น เพราะว่าแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ใช่เพราะว่าแต่ว่าตัวเนี้ย ไอ้มอเตอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยมอเตอร์ตัวเนี้ยมันใช้ค่าพันไปขับสัญญาณ มันเลยใช้ต่อตรงไม่ได้ มันเลยต้องมีโมดูลตัวเนี้ยเอาไว้เอาไว้ขับสัญญาณพันออกมา เพื่อที่จะเอาไว้ใช้นะครับ เพื่อที่จะให้มอเตอร์พวกนี้มันหมุน นี่ครับ เพื่อที่จะให้มอเตอร์ตัวนี้มันหมุน ก็เลยช่างบอยเลยซื้อมาสองตัว คือว่าขับแยกนะครับ ขับแยกเลย ขับแยกเลยนะครับ มอเตอร์คอยร้อนคอยเย็นขับแยกเลย ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ ขับแยกกันเลยนะครับ ก็จะมีหม้อแปลงทั้งหมดสองตัว นี่ครับ เห็นไหม เห็นหม้อแปลงไหม ทั้งหมดสองตัว เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงสิบสองโวลต์ตัวหนึ่งขับตัวนี้ แล้วเป็นหม้อแปลงสิบแปดโวลต์ตัวหนึ่งนี่ขับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งกันเผื่อช่างคนไหนที่จะสนใจเอาไปทำนะครับ ก็วันนี้ก็จบแล้ว แต่ว่า มัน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 ไม่ไม่มีฐานนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนี่ครับ มันก็จะเป็นรีโมทแบบนี้ เสร็จแล้ว ฐานไม่มีนะครับนี่หน้าจอไม่ติดฐานไม่นะเดี๋ยวหาว่าช่างบอยโม้นะครับว่าทำได้จริงไหมโม้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันมีคนเคยมาคอมเมนต์ช่างบอยอยู่นะครับ ว่าโม้หรือเปล่าทำได้จริงไหม นี่ครับก็เบื้องลึกก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่บอกนะว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ขอเก็บสงวนลิขสิทธิ์เป็นวิชาเนาะอย่างว่าแหละ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อช่างบอยมาได้มาถามได้นะครับ สอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้รับจบทุกอาการนะครับ บอร์ดไหม้บอร์ดเสียบอร์ดช็อตแอร์ไม่เย็นมามาหาช่างบอยเดี๋ยวจัดให้นะครับ มาเดี๋ยวเรานี่ เสียบปลั๊ก นี่ครับ เสียบปลั๊กที่เดิมนี่ครับ นะเปิดสวิตช์เดี๋ยวจะมีไฟแดงตรงนี้นะ เปิดสวิตช์อ่าได้ยินเสียงติดไหม นี่ครับ ก็จะใช้รีโมท เป็นตัว control นะครับ เพราะว่ามัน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 รับสัญญาณเหมือนที่ว่าช่างบอยบอกกันเลย นี่ครับที่ทำไปทุกคลิป เพราะว่ามันต้องใช้รีโมทเปิดนะครับ ตัวนี้ดูนะ นี่เปิด เห็นไหมครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่าหมุนละ นี่ครับ เห็นไหม <coughs> เพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ไม่ใช่ เอ ซี นะ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เราเลยต้องหาตัวที่เอาโมดูลมาใส่เพื่อที่จะให้เขาขับมอเตอร์ให้ได้ จ่ายค่าพันให้ได้นะครับ แค่นั้นเอง นี่ประมาณนี้นี่ครับคอยร้อนคอยเย็น เย็นปกตินี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปับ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 เบอร์ใครก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อย่าไปโทรหาก็ได้เดี๋ยวเมียก็ตี <laughs> นี่ครับ เย็นแล้ว นี่เห็นไหม นี่ครับ ช่างบอยไม่ได้โม้นะ อันนี้ของจริง บอกเลยว่าของจริงครับ เห็นเขามาคอมเมนต์กับช่างบอยว่าอุ้ยทำได้จริงไหมทำได้ไหมโม้หรือเปล่า นี่ครับ นี่จบให้ลูกค้าได้นะครับ นี่เป็นแอร์ตัวเนี้ย เนี่ยราคาตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะ ก็ถ้าให้ช่างบอยบอกราคาก็ประมาณ ห้าพัน กว่าตัวเนี้ย นี่ครับ ห้าพัน กว่า บอกเลย นี่ครับ ก็จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ปิดงาน เรียบร้อย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้เลย เออ เดี๋ยวให้ดูรีโมท ปรับอุณหภูมิได้นะ จะว่าไป นี่ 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 อ่า ไม่ใช่ว่าช่างบอยทำกะโหลกกะลานะ ปรับอุณหภูมิได้นะ นี่ คอยร้อนร้อนนะ <laughs> นี่เรียบร้อยปิดงานนะครับ เดี๋ยวจะส่งงานลูกค้า อันนี้ลูกค้าส่งมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งแล้วลูกค้าส่งมาไกลอยู่ บอกว่าเสร็จยังไงติดต่อผมได้ เดี๋ยวผมโอนเงินลูกค้าว่าอย่างนั้น นี่ครับ จบเรียบร้อยปิดงานนะครับ นี่คอยร้อนร้อนคอยเย็นเย็น ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ รับจบทุกอาการนะครับ บอร์ดเสีย บอร์ดไหม้ บอร์ดช็อต บอร์ดมีปัญหา แอร์ไม่เย็น เปิดไม่ติด มาหาช่างบอย เดี๋ยวช่างบอยเปิดให้นะครับ เดี๋ยวช่างบอยจัดให้เลย นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ให้ดูเลย ให้ดูเลยครับ ช่างบอยไม่หวงนะครับ นี่ให้ดูเลยว่าช่างบอยทำอะไร เผื่อช่างคนไหนจะเอาไปทำนะครับ นี่ นี่ครับ ก็มันก็จะยุ่งเหยิงหน่อยประมาณนี้ ก็ยังเก็บสายได้ไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะดึกเลยมาทำคลิปให้ดู ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป หรือไม่ใครชอบใจก็ ยังไงก็มาบอกช่างบอยนะครับ กดถูกใจให้ช่างบอยมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ ช่างบอยตอบหมดทุกคอมเมนต์นะครับ จะตอบช้าตอบเร็ว แต่ก็ตอบหมดทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบอกเลย นี่ก็ประมาณนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ช่วงนี้ น่าจะสองทุ่มแล้วล่ะ มืดแล้วเงียบหมดแล้วนะครับ โอเคครับ จบไปกับแปลงบอร์ดนี่ครับ